ชวนผมมาทานข้าว ดูไม่ happy เลย
กินข้าวกลางวันด้วยกันต้องมากินในห้องคุณเนี่ยนะ
ก็คุณกำลังเป็นข่าวกับผม ผมก็คิดว่าคุณไม่อยากไปไหนมาไหนกับผมในที่สาธารณะ
ฉันหรือคุณกันแน่ที่ไม่อยาก
ตกลงมีอะไรที่อยากคุยกับผม
คุณเคยบอกฉันว่าคุณรักฉันใช่ไหมคะ
ใช่ แต่คุณก็ไม่เคยสนใจเลยนะ แถมยังบอกเลิกผม เพื่อไปคบกับเจ้าชาติ
ก็ ตอนนี้ฉันไม่ได้คบกับเขาแล้วไง
ก็ผมกำลังบอกอยู่นี่ไง ว่าต่อให้ผมบอกรักคุณแค่ไหน คุณก็ไม่เคยอิน แถมพูดเสมอย้ำอยู่ตลอดเวลาว่าคุณคบผมแค่เรื่องธุรกิจ
แล้วถ้าฉันจะบอกคุณตอนนี้ว่า ฉันยอมรับว่ารักคุณแล้วล่ะ ทำไม ไม่เชื่อฉันเหรอ
จะมาไม้ไหน
คุณชุมสาย ถ้าคุณยืนยันว่าคุณรักฉันจริง ฉันก็พร้อมที่จะรักคุณนะคะ แต่ว่าคุณต้องหย่ากับภรรยาแล้วมาแต่งงานกับฉันได้ไหมอะ ทำไม คุณไม่อยากแต่งงานกับฉันเหรอ
คุณพูดจริง
คุณเป็นอะไรของคุณเนี่ย
คุณนั่นแหละเป็นอะไรของคุณ เปลี่ยนใจง่ายๆแบบนี้เหรอ เพราะอะไรกันแน่ เพราะเจ้าชาติมันทิ้งคุณไปแล้วจริงๆใช่ไหม ถึงคิดจะมาแต่งงานกับผม ทั้งที่ก่อนหน้านี้ คุณไม่แคร์มันด้วยซ้ำไป
ก็เพราะคุณนั่นแหละ คุณเป็นคนบอกฉันเองอะ ว่าคุณจะหย่ากับภรรยาแล้วมาคบกับฉัน แล้วยังไง ตอนนี้คุณลังเลแล้วเหรอที่คุณเคยบอกว่ารักฉันอย่างนั้นอย่างนี้ มันคงไม่จริงสินะ คงไม่คิดว่าฉันจะตอบตกลงสินะใช่ไหม
ของนี้ต้องใช้เวลา เรื่องหย่าไม่ใช่เรื่องง่ายๆ
แล้วถ้ามันไม่ง่ายแล้วจะพูดทำไมล่ะ ฮะ คุณรู้ไหม ว่าชีวิตตอนนี้ฉันมันแย่แค่ไหนอะ ที่มันเป็นอย่างนี้ทั้งหมดก็เพราะคุณคนเดียวเลยอะ สังคมมันตาหน้าว่าฉันเป็นเมียน้อยอะ ก็เพราะคุณน่ะเพราะคุณคนเดียวคุณรู้ไหมว่าคุณสมสายเพราะคุณคนเดียวแล้วฉันเลยต้องเป็นแบบนี้
ปลาใจเย็น ค่อยๆ
ตอนที่คุณอยากได้ฉัน คุณทำให้ฉันทุกอย่างคุณบอกว่ารักฉันคุณไม่มีวันยอมให้ฉันเป็นเมียน้อยคุณ แล้วยังไงอะ วันนี้ที่ฉันต้องการคุณคุณกลับเป็นแบบนี้ สรุปคือ ฉันต้องเป็นเมียน้อยใช่ไหม ใช่ไหมคุณชุมสาย แล้วยังไง ฉันจะมีชีวิตต่อไปได้ยังไงอะ ฉันจะไปมองหน้าใครได้ ทั้งหมดเนี่ย มันเป็นความผิดของคุณเลยนะ คุณต้องรับผิดชอบชีวิตฉัน ได้ยินไหมคุณต้องรับผิดชอบชีวิตฉันนะคุณชุมสาย
ผมขอโทษนะ เรื่องนี้ผมพยายามจะหาทางออกให้ดีที่สุดแล้วกัน ให้เวลาผมหน่อยนะ
หากผู้หญิงที่อ่อนแอเจ้าน้ำตาไม่เหมาะกับฉัน ต่อให้ฉันจะเป็นจะตายมันก็คงไม่น่าสงสารเท่าไร เจ็บแค่ไหนได้แต่คอยห้ามน้ำตาไม่ให้มันไหล อยากจะร้องสักเท่าไรปวดร้าวสักเท่าไรต้องกลืนน้ำตาลงไป